วิดีโอนี้ The Moof มาอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมให้คุณผู้ชมเป็น part ที่ 2 ของเกม Century Age of Ashes นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกผมขึ้นลิงก์เอาไว้ให้ด้านขวาบนของหน้าจอตรงนี้เลยนะ ต้องบอกว่าล่าสุดทางผู้พัฒนาได้ปล่อยข้อมูลเกี่ยวกับคลาสตัวละครออกมาให้แล้วนะครับ โดยอาชีพที่เล่นได้ในวันที่เกม release นั้นประกอบด้วย 3 อาชีพ ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมี skill หลักไม่เหมือนกัน รวมทั้ง additional skill อีก 2 อันนั้นผู้เล่นจะต้องเลือกเองเพื่อให้เหมาะสมกับทีมและก็แนวทางการเล่นครับ มาเริ่มกันที่อาชีพแรกกันก่อนนะครับ Phantom คลาสนี้จะประกอบด้วย skill Blast Attack ที่ยิงเพื่อรบกวนการโจมตีของศัตรู กับการวางกับดักระเบิดครับ Windguard คือคลาสที่ 2 ที่เด่นเรื่องของการสร้าง shield ให้กับเพื่อนในทีม โดยเราจะต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆกับความสามารถในการยิงระเบิดพิษ และแม้แต่วางระเบิดพิษเพื่อไล่ศัตรูให้ถอยห่าง หรือว่าอาจจะใช้ในช่วงที่เราต้องการหลบหนีก็ได้เช่นกันครับ และอาชีพสุดท้ายอันที่ 3 นะครับ Marauder นักรบมังกรสายไล่ล่าและสะกดรอยตามศัตรูที่กำลังหลบหนี ความสามารถของตัวละครอาชีพนี้ก็คือ skill Gust ที่ใช้ทำลายกระสุนของศัตรูที่ยิงเข้ามา กับ Frost Bolt เพื่อใช้ยิงชะลอการเคลื่อนไหวของนักรบฝ่ายตรงข้าม จากนั้นตัวเกมจะแนะนำต่อเกี่ยวกับระบบการเล่นหรือว่า game mode ที่มีด้วยกัน 3 แนวทางการเล่นครับโหมดแรกมีชื่อว่า Carnage เป็นระบบการเล่นที่จะมีแต้มให้หลังจากที่เราฆ่าศัตรู คือยิ่งคุณผู้ชม kill เยอะ ระดับของ Bounty Level หรือว่าขั้นของการหมายหัวของเราจะยิ่งมากตาม นั่นทำให้เราตกเป็นเป้าหมายได้ง่ายครับ ซึ่งใน trailer บอกว่าถ้าเราสังหารตัวละครที่มีแต้มเยอะที่สุดได้ มันก็อาจจะหมายถึงชัยชนะในโหมดการเล่นนี้ได้เลยนั่นเอง โหมดที่ 2 Survival Mode การเล่นในโหมดนี้จะแบ่งผู้เล่นออกเป็น 3 ทีม จากนั้นก็ไล่ฆ่ากันให้หมดครับ ซึ่งใครเหลือรอดเป็นทีมสุดท้ายก็จะได้รับชัยชนะในโหมดนี้ไป อีกทั้งการเล่นในโหมดเอาตัวรอดนั้นเราสามารถพา soul ของเพื่อนกลับไปชุบที่ base camp ได้ด้วย โหมดที่ 3 Gate of Fire ระบบการเล่นในโหมดนี้จะเหมือนเกม Racing แต่ว่าเปลี่ยนจากรถมาเป็นขี่มังกร ความเจ๋งก็คือเราจะต้องบินผ่าน gate ทั้ง 8 จุดในแผนที่ ซึ่งใครทำเวลาได้เร็วที่สุดก็จะชนะไปนะครับ แต่ว่าดอกจันเอาไว้นิดนึงนะครับ ก็คือเราสามารถยิงคู่ต่อสู้ให้ร่วงเพื่อให้ผู้เล่นฝ่ายเรากลายเป็นผู้นำของการแข่งขันได้นั่นเอง เอาละครับ และก่อนจะไปถึงข้อสุดท้ายนะครับ ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนเอาไว้ด้วยนะครับ กับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ไอทีทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์ และก็อื่นๆอีกมากมายครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคม คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice.co.th สามารถใช้โค้ด 3MOOF เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ เอาละข้อมูลสุดท้ายที่ทางผู้พัฒนาบอกกับเรามาก็คือ map ในเวอร์ชัน Early Access จะมีด้วยกัน 3 แผนที่ได้แก่ทะเลสาบฮินวาตฉากกึ่งทะเลทรายอย่าง Adron Sanctuary แล้วก็ Fiona Basin ที่เป็นแผนที่สำหรับซ้อมมือก่อนลงสนามจริง เอาละครับทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องย้ำกันอีกทีว่าเกมนั้นยังอยู่ในช่วงพัฒนาที่ปล่อยออกมาให้เราได้ลองเล่นกันในเดือนเมษายนนี้กันก่อน แต่ทั้งแผนที่คลาสและก็โหมดการเล่นต่างๆ จะเพิ่มเข้ามาให้อีกในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน แถม Century Age of Ashes ยังเป็นเกมเล่นฟรีอีกด้วยนะคุณผู้ชมที่สนใจก็ต้องบอกว่ารออีกแค่เดือนเดียวก็จะได้เล่นแล้วล่ะครับ เอาละอัปเดตกันประมาณนี้ช่วงครึ่งหลังของวิดีโอผมก็จะทิ้ง trailer เต็มๆให้คุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูให้ได้ดูกันเหมือนเดิมนะ สุดท้าย trailer episode นี้ผมลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า วิดีโอนี้สวัสดีครับ
Welcome to Century Age of Ashes. Engage in multiplayer airborne skirmishes where the line between life and death is drawn with fire. The early access version features 3 playable classes, all with a distinct power and 2 additional abilities that you can select depending on your strategy. Phantoms can cloak in an instant to escape a chase or set up a nice kill. Use the blast to disrupt your enemy's movement or set up explosive traps with the mine. Wind guards shield their teammates from harm by rushing to their side. They can use the blast or deploy poisonous smokes to drive off foes and cover a tactical retreat. Relentless marauders mark and track down their fleeing enemies. Use gusts to escape projectiles or numb your preys with impairing frost bolts. Combine these various classes to rule the skies in 3 exclusive game modes. In Carnage, each point you grant your team by killing an enemy increases your bounty level, thus making you a more valuable target. Thrust the Drake Piercer for a one-shot frag, or unleash the Berserk's Wraith to claim victory. Survival mode is a 3 teams battle in which triumph goes to the last one standing. Only your allies can respawn you by carrying your soul back to your base camp. Finally, pick up the flag in Gates of Fire and pass through 8 gates positioned across the field. Escape your enemies to secure the lead in this lightning-fast confrontation. Epic game modes call for epic battlefields. Hunt down your foes through the splendid sceneries of the Hunevad Lake or in the rugged barrens of the Ald'ruhn Sanctuary. And if you do not feel like risking your scales in a full-on battle quite yet, the Fjolnar Basin will provide a perfect arena for beginners.
Now is the ideal time to join the fight, as the game's content will soon expand to include new maps, classes, and modes, with unique rewards awaiting early warriors. Century Age of Ashes takes flight in April, so make sure to answer the call of dragons.